โรงเรียนบ้านกุดลิงง้อหนองแก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 โรงเรียนบ้านกุดลิงง้อหนองแก ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 บ้านหนองแก ตำบลนาดี อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี มีเขตบริการ 2 หมู่บ้านคือ บ้านกุดลิงง้อ และบ้านหนองแก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก คติพจน์ของโรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรม สีประจำโรงเรียน สีขาวและสีแสด ด้านการจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนบ้านกุดลิงง้อหนองแก มีจำนวนนักเรียน 53 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 8 คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านกุดลิงง้อหนองแก มุ่งจัดการศึกษาให้ได้มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนเป็นผู้มีความรู้ มีคุณธรรม อยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ผลงานที่โรงเรียนได้รับ 1. โรงเรียนวิถีพุทธ 2. ได้รับเกียรติบัตรโรงเรียนที่มีผลการประเมินอยู่ในระดับดีเยี่ยม กิจกรรมท้าพิสูจน์ นโยบาย โรงเรียนสวยห้องเรียนงาม 3. ได้รับเกียรติบัตรโรงเรียนที่มีผลการประเมินอยู่ในระดับดีเยี่ยม นโยบายการอ่านออกเขียนได้ โรงเรียนบ้านกุดลิงง้อหนองแก ได้ขับเคลื่อนนโยบาย ภายใต้โครงการ วิถีใหม่วิถีคุณภาพ เด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง โดยการให้ครูและบุคลากรได้วิเคราะห์กับปัญหาและบริบทของโรงเรียน โรงเรียนบ้านกุดลิงง้อหนองแก ได้ดำเนินงานตามนโยบาย วิถีใหม่วิถีคุณภาพ เด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่งดังนี้ ด้านผู้เรียน การพัฒนาการจัดประสบการณ์การเรียนการสอนปฐมวัย โรงเรียนได้ดำเนินการส่งเสริมการจัดประสบการณ์ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ให้กับเด็กปฐมวัย ได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา มีการบูรณาการการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่เหมาะสมกับวัยและความสนใจของเด็ก การอ่านออกเขียนได้ โรงเรียนดำเนินการส่งเสริมเพื่อพัฒนาให้นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ตามศักยภาพของแต่ละบุคคล ส่งเสริมทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โรงเรียนได้ดำเนินการส่งเสริมทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โดยจัดกิจกรรมภาษาอังกฤษวันละคำ ทุกวันในตอนเช้าช่วงกิจกรรมหน้าเสาธง การคิดคำนวณ โรงเรียนดำเนินการพัฒนาผู้เรียนเพื่อให้ผู้เรียนมีความสามารถใช้ทักษะการคิดเชิงคำนวณในการคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบตามวัย การส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้เรียนตามวันสำคัญต่างๆ มีพระมาสอนและอบรมจริยธรรมโดยตลอด กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี โรงเรียนดำเนินการสอนลูกเสือเนตรนารีทุกวันพุธ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีระเบียบวินัย มีความอดทน รู้จักแก้ปัญหา และเป็นการบูรณาการสาระการเรียนรู้ตามกลุ่มสาระให้เข้ากับชีวิตจริง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนได้ส่งเสริมนักเรียนได้รับการพัฒนาศักยภาพสูงสุด มีความรู้และทักษะที่แข็งแกร่ง โดยมีผลการทดสอบ RT ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2563 สูงกว่า ปีการศึกษา 2562 ด้านครู ครูมีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เน้นกระบวนการเรียนรู้มากกว่าเนื้อหาวิชา เพื่อช่วยให้ผู้เรียนเชื่อมโยงความรู้ และสร้างความรู้ด้วยตนเองผ่านการลงมือปฏิบัติ การจัดการเรียนการสอนแบบ DLTV ครูร่วมจัดการเรียนรู้ไปพร้อมกับครูโรงเรียนต้นทาง โดยการเอาใจใส่กำกับดูแลนักเรียน วิทยาการคำนวณ ครูส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถใช้ทักษะการคิดเชิงคำนวณในการคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ ส่งเสริมด้านการอ่าน ครูส่งเสริมนักเรียนได้รับการพัฒนาศักยภาพสูงสุด มีความรู้และทักษะที่แข็งแกร่ง ด้านสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษาทันสมัย โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรให้ถูกต้องและทันสมัยอยู่เสมอ พัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในอย่างยั่งยืนของสถานศึกษา เศรษฐกิจพอเพียง ครูจัดโครงการเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาศักยภาพ ตามความถนัด ความสนใจ รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และห่างไกลยาเสพติด ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนส่งเสริมให้ครูออกเยี่ยมบ้าน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาให้กับนักเรียน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนบ้านกุดลิงง้อหนองแก ใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand โดยมีแนวทางการดำเนินงานดังนี้ 1. วิเคราะห์หลักสูตร 2. วางแผนการสอนโดยเน้นตัวชี้วัดที่ต้องรู้ 3. จัดทำแผนการสอนตามตัวชี้วัดที่ต้องรู้ 4. จัดทำใบงานและแจกใบงานสัปดาห์ละ 1 วัน คือทุกวันจันทร์ 5. ประเมินผลการเรียนรู้ 6. จัดทำแบบรายงานการสอน on hand โรงเรียนบ้านกุดลิงง้อหนองแก ขอขอบพระคุณทุกท่าน